วาสนารักคำสาปโลหิต บทที่ยี่สิบเอ็ด นี่เป็นครั้งแรกที่มู่ฮ่วนชิงเรียกชื่อเขาตรงๆ ทำเอาชายหนุ่มสะดุ้งจนหนังตาเต้นตุบ เหงื่อออกเต็มแผ่นหลัง เขาหันหน้าไปแบบทื่อๆ ตอนที่สบกับดวงตาใสและลึกล้ำยากจะคาดเดานั้น เขาก็กำหมัดแน่นขึ้นอีก แต่ก็ยังฝืนยืนหยัดไว้ไม่หลบสายตานาง มู่ฮ่วนชิงจ้องเขาตรงๆ แล้วเอ่ยขึ้นเบาๆ งานแต่งของเราในตอนแรกเป็นบิดาของข้าหน้าหนาไปทูลขอฝ่าบาท ฟู่เยี่ยนหลินหัวใจเต้นแรงดั่งรัวกอง มองนางพลางเม้มปากแน่น นางว่าต่อไป คืนนั้นที่ท่านเข้าห้องข้าก็ฝืนใจมา เพราะพระราชโองการของฝ่าบาท เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก รู้สึกผิดยิ่งกว่าเดิม ความรู้สึกที่ถูกบังคับ ความจริงข้าเข้าใจดียิ่งนัก และรู้สึกเห็นใจมาก แต่สิ่งที่ข้าไม่เข้าใจก็คือทำไมแม้แต่ท่านก็ยังเจ้าเล่ห์เอาอย่างพ่อข้าวิ่งโร่ไปกราบทูลฝ่าบาทล่ะ นางเปิดโปงแผนการของเขาออกมาตรงๆ ทำให้ฟู่เยี่ยนหลินอับอาย จนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ไม่รู้ว่าควรจะเผชิญหน้ากับนางอย่างไร ใช่แล้ว นี่เคยเป็นสิ่งที่เขาชิงชังที่สุด และเขาก็หมางเมินนางเพราะเหตุนี้ สุดท้ายก็ยังหาข้ออ้างขับนางออกไปจากจวนด้วย วันนี้เขากลับต้องพยายามอุตสาหะเพื่อให้ได้นางคืนกลับมา วิธีที่ใช้ก็คือวิธีที่บิดาของนางใช้ในตอนนั้น แม้แต่เขาเองก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมตนเองจึงตกต่ำจนถึงขั้นใช้วิธีนี้ได้ แต่เขาก็ยังทำเพียงเพื่อจะรั้งนางไว้ข้างกาย ฮวนชิง ข้า นางสูดหายใจเข้าลึกอีกครั้ง ผินหน้าไปทางอื่น แล้วหยิบผ้าเช็ดหน้ามาปิดปากไว้เบาๆ เสียแรงที่ข้าเห็นว่าท่านเป็นคนซื่อตรง คิดไม่ถึงเลยว่าจะไม่เลือกวิธีการเช่นนี้ ตอนแรกไม่รู้ใครเคยพูดไว้ว่า หากข้าไม่ยินยอมก็จะไม่บังคับข้า ฟูเยี่ยนหลินแข็งทื่อไปทั้งตัว ใบหน้าแข็งๆของเขาเริ่มแดงก่ำ เหมือนมีมดเป็นหมื่นพันตัวกำลังกัดกินหัวใจ คำที่นางพูดจี้จุดตายของเขาทุกคำ ทำให้เขาเถียงไม่ออก ทั้งสองคนไม่พูดอะไรกันอีกตลอดทาง บรรยากาศในรถม้าแข็งทื่อ จนทำให้หายใจไม่ออก ฟูเยี่ยนหลินทำสีหน้าละอาย แต่เขาไม่รู้เลยสักนิดว่าที่ภรรยาหันหน้าไปทางอื่น แล้วยังเอาผ้าเช็ดหน้าปิดปากนั้น ความจริงแล้วกำลังปกปิดมุมปากที่อยากยกขึ้น เพื่อนางแล้ว เขาถึงกับไปทูลขอร้องฝ่าบาท ทั้งยังใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบเดียวกับบิดาของนาง นางไม่เพียงไม่โกรธ แต่ยังต้องข่มกั้นอย่างหนัก เพื่อไม่ให้เสียงหัวเราะหลุดลอดออกมา ตอนที่รู้ว่าเขาส่งอนุในเรือนหลังออกไปจนหมด และรับโทสะจากท่านพ่อท่านแม่สามีเพื่อนาง หัวใจของนางก็หวั่นไหวแล้ว ในฐานะที่เป็นภรรยาสามารถได้รับการปกป้องจากสามีเช่นนี้ หากต้องลำบากก็ถือว่าคุ้มแล้ว นางไม่เคยยอมรับเขา เพราะนางไม่เชื่อใจเขา เขาอาจเป็นบิดาที่ดี เป็นบุตรชายที่ดี และเป็นเจิ้นหยวนโห และใต้เท้าผู้บัญชาการที่ได้รับความเคารพนับถือจากผู้คน แต่นั่นไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเขาจะเป็นสามีที่ดี หากอยากให้นางมู่ฮ่วนชิงเชื่อฟังสามี ก็ต้องพิสูจน์ให้นางเห็นก่อนว่าเขาเป็นบุรุษที่ควรค่าแก่การพึ่งพิง และกลอุบายที่เขาใช้ฝ่าบาทมาควบคุมนางนั้น ก็ถือเป็นกลอุบายที่ชาญฉลาด ถึงอย่างไรเขาก็ไม่ได้รับพระเมตตาจากฝ่าบาทมาอย่างส่งเดช ในเมื่อเขากล้าทูลขอฝ่าบาทแล้ว จากนั้นเขาก็ต้องตอบแทนพระเมตตาของพระองค์ ข้อนี้นางรู้ดี เพราะบิดาของนางก็คลุกคลีในราชสำนักมานานปี นางย่อมเคยได้เห็นและได้ยินเรื่องเหล่านี้มาก่อน เขายอมเผยจุดอ่อนให้ฝ่าบาทเห็นเพราะนาง แสดงให้เห็นว่าเขาทุ่มเทและตั้งใจอย่างมาก เพื่อที่จะแสดงให้นางเห็นว่าเขามีนางอยู่ในใจแล้ว มู่ฮวนชิงเอาผ้าเช็ดหน้าปิดไว้ครึ่งหน้าตลอดทาง ตอนที่นางกั้นหัวเราะนั้น ฟู่เยี่ยนหลินที่อยู่ข้างๆ ก็ทนทุกข์ทรมานนั่งไม่ติด หากเขารู้ว่านางแอบหัวเราะ ก็คงจะปิติยินดียิ่ง และคงอยากจะกอดนางไว้เต็มอ้อมแขนใจแทบขาด แล้วระบายความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่เต็มอกให้นางฟัง แต่นางไม่อยากให้เขารู้ใจนางเร็วถึงเพียงนั้น จึงจงใจให้เขาต้องทนทรมานต่อไป เมื่อกลับถึงจวนโห ฟู่เยี่ยหลินก็ถูกท่านโหผู้เฒ่าเรียกหาให้ไปจัดการธุระในบ้าน มู่ฮวนชิงก็กลับเรือนตัวเอง นางไม่เห็นเงาของบุตรสาว พอถามแม่นมจี้ จึงรู้ว่าโต้โต้ถูกฮูหยินผู้เฒ่าอุ้มไปแล้ว จะว่าไปบุตรสาวของนางก็มีเสน่ห์ไม่น้อย ถึงขั้นได้ใจของสองผู้เฒ่าไปเต็มๆ มู่ฮวนชิงอาบน้ำหวีผม แล้วก็ถอดปิ่นปักผมและต่างหู เปลี่ยนมาใส่เสื้อผ้าหน้าหนาวสำหรับใส่อยู่บ้าน แล้วไปคารวะแม่สามี อาจเป็นเพราะเรื่องที่นางถูกฮองเฮาเรียกไปคุย รู้ถึงหูของฮูหยินผู้เฒ่า หลังจากที่นางคารวะแม่สามีแล้ว แม่สามีก็ยังตั้งใจพูดเรื่องนี้กับนาง น้ำเสียงก็ฟังดูอ่อนโยน และสนิทสนมเป็นพิเศษ ไม่ใช่ว่าสตรีที่มียศศักดิ์ทุกคนจะได้รับโอกาสที่ฮองเฮาจะทรงเรียกไปคุยเป็นการส่วนตัว ฮองเฮาทรงทำเช่นนี้ เท่ากับว่าให้ความสำคัญกับนาง และเป็นการให้เกียรติจวนโหด้วย นี่คงเป็นสิ่งที่ฟู่เยี่ยนหลินคิดเผื่อนาง อาศัยวิธีนี้ทำให้นางดูน่าเคารพนับถือยิ่งขึ้น เมื่ออยู่ต่อหน้าแม่สามี และฐานะในจวนโหของนางก็ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นด้วย มู่ฮวนชิงดื่มชากับแม่สามีและพูดคุยกันเล็กน้อยแล้วก็กลับเรือนตัวเองส่วนโต้โต้อยู่ที่เรือนของฮูหยินผู้เฒ่าต่อแม่นมจี้ก็อยู่เป็นเพื่อนด้วยถึงอย่างไรนางก็เคยเป็นคนของฮูหยินผู้เฒ่ามาก่อนย่อมรู้ว่าจะรับมือกับฮูหยินผู้เฒ่าอย่างไรเมื่อถึงเวลาจุดโคมไฟมู่ฮวนชิงกินมื้อเย็นอาบน้ำแล้วก็เข้าไปอ่านหนังสือในห้องนอนตอนที่ฟู่เยี่ยหลินเข้ามา นางก็รู้ว่าในที่สุดเวลานั้นก็มาถึงแล้วแค่แวบเดียวนางก็ดูออกว่าฟู่เยี่ยหลินมีสีหน้าตึงเครียดนางมองเห็นดวงตาของเขาที่สว่างไสวดุจเปลวเพลิงนั้นแล้วก็วางหนังสือลงสั่งให้พี่น้องสกุลหลิวปรนนิบัติให้ท่านโหอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าความจริงฟู่เยี่ยหลินอาบน้ำหวีผมมาแล้วแต่ก็ยังแซงอาบน้ำอีกรอบตอนที่เข้ามาในห้องนอนเขาจ้องภรรยาที่นอนอยู่บนเตียงห่มผ้าห่มแล้วนอนหันหลังให้เขาขณะเดียวกันก็เว้นที่ว่างข้างๆไว้ให้ จิตใจของเขาทั้งประหม่าและตื่นเต้นยิ่งนักราวกับว่าคืนนี้เพิ่งจะเป็นคืนเข้าหอของเขาอย่างนั้นสาวใช้ถูกเขาขับให้ออกไปนานแล้วเขาสูดหายใจเข้าลึกกำหมัดแน่นแล้วคายออกเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วเขาไม่มีทางถอยและไม่คิดจะถอยด้วยสำหรับนางเขาจะต้องเด็ดขาดนางจะโกรธก็ดีแค้นเคืองก็ช่างเขาจะรับไว้ทั้งหมดขอเพียงนางเป็นของเขาก็พอคิดมาถึงตรงนี้สายตาของเขาก็วูบไหวตัดสินใจเดินไปหานางนั่งลงข้างเตียงแล้วจ้องแผ่นหลังของนางเขายื่นมือออกไปหมายจะสัมผัสนางแต่แค่เอื้อมไปไม่ถึงก็พันค้างเติ่งกลางอากาศร่ำรี่ร่ำไรไม่เคลื่อนไปข้างหน้าสักทีแต่ก็ไม่ได้ดึงมือกลับพอเห็นเขาลังเลอยู่แบบนั้นนางก็พ่งขึ้น จะรออะไร ยังไม่ดับไฟอีก ฟู่เยี่ยนหลินได้ยินแล้วดวงตาทั้งคู่ก็เป็นประกายเขารีบดับไฟทันทีแล้วปีนขึ้นเตียงก่อนจะนอนซุกเข้าไปในผ้าห่มดวงตาทั้งคู่ยังจ้องหลังศีรษะของนางอย่างเร่าร้อนตั้งใจเอาแขนแนบกับแผ่นหลังของนางพอเห็นนางไม่ต่อต้านเขาก็ยิ่งกำเริบเสิบสานเอาหน้าเข้าไปใกล้นางเป่ารดลมหายใจปลุกเร้าอยู่บนต้นคอนาง ความจริงแล้วมู่ฮวนชิงตื่นเต้นยิ่งนักหากเขายังไม่ปิดไฟอีกเกรงว่าคงจะได้มาเห็นใบหน้าแดงก่ำของนางนางไม่อยากให้เขามาสังเกตเห็นเสียหน่อยตอนนี้นางเป็นฝ่ายได้เปรียบไม่ว่าอย่างไรก็ต้องฉกฉวยโอกาสตีเสมอให้ได้ นางรู้ว่าเขาจงใจเข้ามาใกล้เพื่อลองหยั่งเชิงนางนางก็ไม่พูดอะไรจะดูซิว่าขั้นต่อไปเขาจะทำอย่างไร จริงดังคาด มือที่อยู่ไม่สุขแตะเอวนางทันที พอเห็นนางไม่ปฏิเสธ ก็รวบกอดนางเข้าสู่อ้อมแขน นางได้ยินเสียงลมหายใจเขาเริ่มถี่กระชั้น และรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายท่อนล่าง ที่กำลังดุนดันนางอยู่ นางก็ยังไม่ขยับเขยื้อน กระทั่งในที่สุด เขาก็ทนไม่ไหว จึงจูบกีบปากนาง นางครางเบาๆ เสียงที่แผ่วเบาหวานหู ราวกับเขาสัตว์เป่าสัญญาณให้รุกไล่โจมตี พาให้เขาถูกกระตุ้นอย่างรุนแรง และบุกเข้าจู่โจมอย่างหนักหน่วง เขาถอดเสื้อชั้นกลาง และกางเกงของตัวเองออกอย่างรวดเร็ว และถอดเสื้อข้างในของนางออกด้วยเช่นกัน ตอนที่มือใหญ่สัมผัสถูกผิวเนื้อของนาง กระแสเลือดในร่างก็เดือดพล่าน ถึงอย่างไรเขาก็เป็นชายที่เต็มเปี่ยมด้วยพละกำลัง ทั้งยังไม่ได้แตะต้องสตรีมานานปี กอบกับความปรารถนาที่อยากครอบครองนางก็สะสมมาไม่น้อย ย่อมไม่อาจข่มกั้นไว้ได้อีกต่อไป มู่ฮ่วนชิงก็ถูกจุดไฟปรารถนาขึ้นด้วย เขาที่อยู่ในความฝันกับเขาในตอนนี้กลายเป็นภาพทับซ้อนกันในที่สุด ความปรารถนานั้นก็ถูกปลุกเร้าขึ้นมาด้วยเช่นกัน แม้จะเคยคลอดบุตรมาแล้วหนึ่งคน แต่นางยืดเส้นยืดสายอยู่ข้างนอกทุกวัน แม้ร่างกายจะไม่นุ่มนิ่มเหมือนกับหญิงที่เก็บตัวอยู่แต่ในเหย้าในเรือน แต่ก็มีความยืดหยุ่นตรงจุดอ่อนไหวนั้นก็ยังคงกระชับแน่นดุจสาวพรหมจารี ฟู่เยี่ยหลินเรียกร้องจากนางอย่างเต็มที่ เคี่ยวกรำศึกไปแล้วหนึ่งชั่วยาม ในที่สุดก็ปลดปล่อยความปรารถนาข้างในร่างนาง สุดท้ายก็ได้สมปรารถนาได้ครอบครองนางอย่างแท้จริงไปแล้วหนึ่งรอบ ฟู่เยี่ยหลินยังคงจูบนางโดยที่ยังไม่หนำใจ ความสุขของเขาในตอนนี้ไม่อาจหาคำใดมาอธิบายได้ มู่ฮ่วนชิงผลักเขาออกเบาๆ ลุกขึ้น ท่านทับข้าอยู่นะ ฟู่เยี่ยหลินนอนลงอีกฝั่งหนึ่ง พอเห็นนางลุกขึ้นเหมือนจะลงจากเตียง ก็รีบดึงนางกลับเข้าสู่อ้อมกอดอีกทันที จะไปไหน ข้ากระหายน้ำ เจ้านอนลงเถอะ ข้าไปเอาให้ เขาลุกขึ้นทันที แม้จะยังไม่ได้จุดไฟ แต่สายตาของเขายังดีมาก คำทางไปถึงกาน้ำชาบนโต๊ะ ด้วยความคุ้นเคย แล้วรินน้ำชาให้นาง ผ่านครั้งนี้ไปแล้ว ทั้งสองคนถึงได้นับว่าเป็นสามีภรรยาที่แท้จริง ฟูเยี่ยหลินไม่ได้กินเนื้อมานาน ทำไปแค่ครั้งเดียว ย่อมไม่อิ่มท้อง แต่มู่ฮ่วนชิงทำความสะอาดร่างกายเสร็จแล้วก็นอนลง คืนนี้นางไม่ได้คิดจะให้เขาได้กินอิ่ม ดังนั้นตอนที่นางพบว่ามือเขาอยู่ไม่สุข นางจึงออกปากปฏิเสธเขา ข้างล่างข้าเจ็บนะ นางประท้วงเบาๆ ฟู่เยี่ยนหลินคิดในใจว่าไม่ง่ายเลยกว่าที่นางจะยอมให้เขา ทั้งยังไม่กล้าบังคับนางเกินไป เขาจึงข่มกั้นไฟปรารถนาเอาไว้ เพียงแค่โอบกอดนางแล้วนอนแต่โดยดี วันถัดมาต้องกลับบ้านภรรยา พวกเขาจึงตื่นแต่เช้าตรู่ มู่ฮวนชิงเรียกสาวใช้มาปรนนิบัติให้พวกเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า เนื่องจากเมื่อคืนนางรู้จักยับยั้งชั่งใจ จึงไม่ได้มีท่าทีโรยแรงเหมือนสตรีที่เพิ่งผ่านเรื่องนั้นมา แต่หลังจากที่ได้รับความชุ่มชื้นจากเมื่อคืน ในวันนี้นางก็งามยิ่งขึ้นอีกส่วน ฟู่เยี่ยนหลินเตรียมตัวเสร็จนานแล้ว กำลังรอนางอยู่ข้างนอก ตอนที่นางแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเดินออกมา ดวงตาทั้งคู่ของเขาก็เป็นประกายระยิบระยับ ราวกับหมู่มวลดาราบนท้องนภา ลึกลงไปในดวงตาก็ยังมีความปรารถนาจากเมื่อคืนที่ยังไม่มอดดับหลงเหลืออยู่ นางเห็นสีหน้าของเขาแล้วก็หลุบตายกยิ้มบางๆ ย่อกายให้เขา ท่านโหรอนานแล้ว ไปกันเถอะ ต่อหน้าคนอื่น นางจะสำรวมในฐานะฮูหยินอย่างเข้มงวด ปฏิบัติต่อสามีอย่างน่ารักและอ่อนโยน นางและฟู่เยี่ยนหลินขึ้นรถม้าคันข้างหน้า ตอนที่ประตูรถปิดและลับจากสายตาของทุกคนแล้ว ฟู่เยี่ยนหลินก็โอบเอวนางทันที แล้วรวบแขนให้นางเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดเขาทั้งตัว เขาฝากโต้โต้ไว้กับแม่นมจี้ ให้พวกนางนั่งรถม้าคันหลัง ก็เพราะอยากจะอยู่กับภรรยาตามลำพัง แผ่นหลังมู่ฮ่วนชิง แนบชิดกับแผ่นอกของเขา นางเอียงตัวเงยหน้าขึ้น เหลือบมองเขา แล้วแสร้งถามออกไปด้วยความสงสัย ทำไมท่านโหจึงไม่ขี่ม้านำทางข้างหน้าล่ะ ฟูเยี่ยนหลินผงะไป เข้าใจทันทีว่านางกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ตอนที่กลับบ้านภรรยาครั้งแรก ตอนนั้นเขาไม่ชอบนาง ไม่ยอมแม้แต่จะนั่งรถม้าร่วมกันกับนาง ทว่ากลับขี่ม้านำอยู่ข้างหน้า รักษาระยะห่างกับนางไว้ไกลแสนไกล แม้แต่จะมองนางสักแวบก็ยังไม่มอง ฟูเยี่ยนหลินนึกถึงตอนนั้นที่หมางเมินนาง ก็พลันรู้สึกกระดากจนหายใจลำบาก แต่พอเห็นรอยยิ้มซุกซนในดวงตาของนาง ก็รู้ว่านางกำลังหยอกเย้าเขา และไม่ได้คิดแค้นเคือง เขาจึงค่อยโล่งอก และกระชับกอดนางแน่นกว่าเดิม เรื่องที่ผ่านไปแล้ว อย่าพูดถึงมันอีกเลย นับจากนี้ไปข้าจะดีกับเจ้าแน่นอน มู่ฮวนชิงพยักหน้าทันที เอาเถอะ ข้าภรรยาจะให้อภัยกับความผิดพลาดของท่านโหในอดีตก็แล้วกัน นางแทนตัวเองว่าข้าภรรยาไม่ได้ใช้คำว่าข้าอีกต่อไป เท่ากับแสดงว่านางเห็นตัวเองเป็นภรรยาเขาแล้ว ซึ่งทำให้ฟู่เยี่ยนหลินปิติยินดียิ่ง พอเห็นนางยิ้มสดใสแล้วพิงเขาอย่างอ่อนโยน เขาก็อดก้มศีรษะลงมากระซิบเสียงแผ่วอย่างนุ่มนวลไม่ได้ นางฟังคำพูดเขาแล้ว หากไม่ตอบรับเบาๆก็จะยิ้มตอบ ที่แท้ตอนที่นางอ่อนหวานขึ้นมานั้น ความจริงแล้วงดงามยิ่งนัก แม้จะไม่ได้งามตะลึงตะลาน แต่กลับมีความงามสง่าอย่างโดดเด่น เปิดเผยความหอมหวานออกมาจางๆ ยิ่งบ่มนานก็ยิ่งหอมหวาน พาให้ลิ้มชิมแล้ว รสชาติติดลิ้นมิรู้ลืม รถม้าแล่นมาถึงหน้าประตูใหญ่ของสกุลมู่ มู่ชางอิงพาภรรยาและลูกๆรวมทั้งบรรดาบ่าวรับใช้ มารอต้อนรับที่หน้าประตูนานแล้ว ฟู่เยี่ยหลินประคองภรรยาลงจากรถม้า พาภรรยาและบุตรสาวโต้โต้เข้าไปคารวะท่านพ่อตาและแม่ยาย มู่ชางอิงและลี่อีเหนียงเห็นโต้โต้ครั้งแรก โดยเฉพาะลี่อีเหนียง พอเห็นหลานสาวดวงตาก็พลันเป็นประกาย ตื้นตันจนเหมือนมีน้ำตาคลอ มู่ชางอิงยิ้ม มองบุตรสาวและบุตรเขย แล้วก้มหน้ามองหลานสาว เห็นลี่อีเหนียงอุ้มหลานสาวไม่ยอมวางมือ กระทั่งน้ำเสียงยังถึงขั้นสะอื้นนิดๆด้วย เขายิ้มแล้วบอกบุตรสาว แม่ของเจ้าคิดถึงพวกเจ้ามาก ไปคุยกับนางเถอะ ในคำพูดนั้นเหมือนจะแฝงด้วยความหมายลึกซึ้ง มู่ฮวนชิงช้อนตามองบิดา บิดาเห็นหลานสาวโต้โต้แล้วไม่ได้แปลกใจเลยสักนิด คล้ายกับว่าเขารู้อยู่นานแล้ว ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริง ก็แสดงว่าสี่ปีมานี้ เขาจงใจไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ปล่อยให้นางตัดสินใจเรื่องของนางเองอย่างนั้นหรือ มู่ฮวนชิงก้มหน้าตอบรับเบาๆ เจ้าค่ะท่านพ่อ นางเดินเข้าไปประคองมารดา สองแม่ลูกมองกันและกันยิ้มยิ้ม ดวงตาทอแววปิติ จากนั้นก็อุ้มโต้โต้ไปนั่งบนเกี้ยวนุ่มกับเรือนหลัง มู่ชางอิงหันไปบอกฟู่เยี่ยนหลิน บุตรเขย อยู่เป็นเพื่อนข้าสักประเดี๋ยวก็แล้วกัน ฟู่เยี่ยนหลินตอบรับ ขอรับ บุรุษสองคนเดินไปด้วยกันช้าๆ พวกเขาต่างมีเรือนร่างสูงใหญ่ หน้าตาสง่างาม อีกทั้งยังกำยำล่ำสัน มู่ชางอิงเดินช้าลง ฟู่เยี่ยนหลินก็เดินไปพร้อมๆกันกับเขา คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะสนับสนุนให้ฝ่าบาททรงผลักดันกองม้าหลวงใหม่ มู่ชางอิงบอกเรียบๆ ฟู่เยี่ยนหลินเงียบไปสักพัก จึงได้เอ่ยปากช้าๆ ข้าเคยไปสำรวจทางเหนือด้วยตัวเอง กองม้าหลวงในตอนนี้โกงกินผลประโยชน์กันอย่างเอิกกระเริก ขุนนางคอยระแวดระวังกันเอง และจับกลุ่มกันเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ความจริงนั้นควรปฏิรูปได้แล้ว มิฉะนั้นหากหยั่งรากลึกแล้วจะกำจัดได้ยาก มู่ชางอิงอยากยกมุมปาก ไม่ผิด ควรปฏิรูปได้แล้ว บุรุษทั้งสองกลับมาเงียบอีกครั้ง หลายปีมานี้ระหว่างพ่อตากับบุตรเขย มีเพียงความสัมพันธ์ผิวเผินตามมารยาท ซึ่งทั้งห่างเหินและระแวดระวังตัว การสนทนาทั้งหมดล้วนไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัว การแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ทั้งสองสกุล ก็ไม่ได้ช่วยให้ระยะห่างระหว่างกันแคบลง ทว่ากลับทำให้เกิดขึ้นใต้น้ำด้วยซ้ำ ทว่าคราวนี้ทั้งสองคนกลับไม่ได้เป็นปรปักษ์กันอย่างแต่ก่อน และไม่ได้แสดงมารยาทเพียงผิวเผิน ทว่าต่างอยู่ในความสงบที่รู้กันดี ถึงแม้จะไม่ได้พูดอะไรกันมาก แต่ก็ไม่ได้มีการเสแสร้งจอมปลอมอีกต่อไป คิดไม่ถึงจริงๆ ว่าเพื่อชิงเอ๋อแล้ว เจ้าจะไปทูลขอฝ่าบาท ฟู่เยี่ยหลินสีหน้าไร้อารมณ์ แต่ก็ไม่ได้มีโทสะ เขาคิดไว้แต่แรกแล้วว่า เรื่องนี้คงปิดพ่อตาจอมเจ้าเล่ห์ไม่ได้ แต่พอคิดถึงภรรยาแล้ว มุมปากเขาก็เหมือนจะกึ่งๆอยากยกขึ้น ก่อนจะตอบเรียบๆ อาชาดี ต้องการผู้เชี่ยวชาญม้า ท่านเป็นคนพูดเองมิใช่หรอกหรือขอรับ รอยยิ้มปรากฏขึ้นในดวงตามู่ชางอิง คำพูดประโยคนี้ของบุตรเขย ไม่เพียงแต่บอกกล่าวให้รู้ถึงความรักที่เขามีต่อชิงเอ๋อ แต่ยังเป็นการรับรองว่าจะปกป้องนางด้วย นี่คือหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญม้า ซึ่งไม่ได้เพียงเห็นอีกฝ่ายเป็นของของตัวเอง ที่เอาไว้เล่นสนุกในเรือนหลังบ้าน ชิงเอ๋อไม่ใช่สตรีที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ในที่สุดบุตรเขยของเขาก็เข้าใจเรื่องนี้ ทูลขอฝ่าบาทให้ทรงช่วย ก็ต้องตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ ข้าเข้าใจดี งานฉลองปีใหม่เสร็จสิ้นเมื่อไหร่ ข้าก็จะนำกองทัพออกไปรวบรวมอาณาเขต ฝ่าบาททรงหมายตาทุ่งหญ้าทางตรงไป อยากจะสร้างโรงเลี้ยงม้าที่นั่น เพื่อบังคับใช้กองม้า บิดาเจ้าทราบหรือไม่ ยังไม่ทราบขอรับ ฟูเยี่ยนหลินหันไปมองมู่ชางอิงแล้วถามขึ้น อย่างกึ่งยิ้มกึ่งบึ้ง ความคิดนี้ท่านพ่อตาเป็นคนทูลเสนอฝ่าบาทมิใช่หรือขอรับ มู่ชางอิงชะงักเท้าแล้วหันไปมองบุตรเขย ฟูเยี่ยนหลินก็หยุดเท้าแล้วสบตากับอีกฝ่ายอย่างสงบนิ่ง บุรุษทั้งสองมองเห็นสัญญาณลับที่รู้กันผ่านดวงตาของอีกฝ่าย อย่าบอกบิดาของเจ้า ฟูเยี่ยนหลินนิ่งไปสักพักแล้วพยักหน้า วางใจเถอะขอรับ สิ่งใดที่สำคัญที่สุดสำหรับบ้านเมืองข้าแยกแยะได้ คงได้แต่ต้องปิดบังเรื่องนี้กับบิดาของเขา ถึงตอนนั้นเขาก็จะอ้างว่าต้องไปฝึกทหารที่ค่ายทหาร ซึ่งความจริงแล้วเขาพาทหารม้ากลุ่มหนึ่งออกเดินทางอย่างลับๆ มู่ชางอิงก้าวเท้าอย่างช้าๆอีกครั้ง ฟูเยี่ยนหลินก็เดินตามมาด้วย ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อีกอย่างรู้ใจกัน ผ่านไปสักพัก มู่ชางอิงจึงเอ่ยยิ้มยิ้ม ลูกเขย เรามาดื่มกันสักจอกเถอะ ขอรับท่านพ่อตา พ่อตาและบุตรเขยดื่มสุรากันที่ลานหน้าบ้าน ขณะที่ลี่อีเหนียงสองแม่ลูกก็พาโต้โต้ไปคุยกันอย่างลับๆที่เรือนหลัง โต้โต้รู้จักปากมารดามานานแล้วว่าท่านยายกับมารดาหน้าตาคล้ายกันมาก ตอนนี้ได้เห็นครั้งแรกก็เป็นดั่งที่คิด นางชอบมารดา แน่นอนว่าชอบท่านยายด้วย จึงอิงแอบในอ้อมอกท่านยาย พางออดอ้อน แล้วยังจุ๊บแก้มท่านยายหนึ่งที ลี่อีเหนียงถูกหลานสาวแหย่จนหัวเราะ คุยกับหลานสาวตั้งมากมายจนได้เวลาแล้ว มู่ฮวนชิงจึงบอกโต้โต้ว่า แม่มีเรื่องจะคุยกับท่านยาย เจ้าช่วยไปดูต้นทางข้างนอกให้แม่หน่อย อย่าให้ใครมาแอบฟัง ตกลงหรือไม่โต้โต้พยักหน้ารับทันที มู่ฮวนชิงหยิกแก้มบุตรสาวเบาๆ แล้วส่งสัญญาณให้แม่นมจี้และซินอุย ลี่อีเหนียงดึงมือบุตรสาวแล้วนั่งลง ก่อนจะสำรวจอีกฝ่ายอย่างละเอียด เห็นหน้าตาบุตรสาวเปลี่ยนไปแล้วจึงเอ่ยขึ้น เจ้ามั่นใจแล้วหรือว่าจะอยู่กับเขา ไม่ใช่ข้าอยู่กับเขา แต่เป็นเขาอยู่กับข้า ลี่อีเหนียงขำพรืด จิ้มจมูกบุตรสาวเบาๆ ใช่ใช่ใช่ บุตรสาวข้าเก่งกาจ ทำให้สามีตามเจ้าได้ มู่ฮวนชิงแลบลิ้นใส่มารดา จากนั้นก็ใช้ความคิดก่อนจะดึงมารดาเข้าในห้อง แล้วกระซิบกระซาบบอกเล่าความคิดของนางให้มารดาฟัง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ